สวัสดีค่ะทุกคนพบกับปูอีกแล้วนะคะ วันนี้มาแนะนำนะคะไอเทมสำหรับสาวๆไม่ควรลืมนะคะ ถ้าเกิดว่าเราจะไปเที่ยวทะเลหรือว่าไป ว่ายน้ำนะคะอ่ะใครที่มีโปรแกรมไปเที่ยวทะเลเนี่ยหรือว่าต้องใส่ชุดราตรีชุดแบบรัดกุมแบบนี้ อันนี้ช่วยได้เกริ่นมาขนาดนี้แล้วสาวๆบางคนคงจะพอนึกภาพออกแล้วล่ะ นั่นคืออะไร ทำทานผ้าอนามัยแบบสอดค่ะทุกคน อันนี้เล็กมากเลยนะคะ อันนี้ที่ประเทศอิตาลีเล็กมากเท่า สามนิ้วนะคะสองนิ้วกว่าๆเองนะคะ เดี๋ยวปูจะเอาให้ดูเลยนะ อันนี้เป็นผ้าอนามัยแบบสอดรุ่นใหม่ที่เขาทำมา เป็นขนาดสั้นกระทัดรัดในการใช้งานนะคะ ตรงขอบนี้ก็คือเป็นพลาสติกไม่ใช่ผ้านะคะ เพราะมันจะมีบางรุ่นที่เป็นผ้าอาจจะใส่ยากลำบากหน่อย แต่อันนี้ใช้งานง่ายขึ้นนะคะ วิธีการใช้งานยังไงเอ่ย อันนี้ก็คือก่อนที่จะใช้งานเราก็ดึงตัวนี้ออกมาก่อนนะคะทุกคน อ่ะดึงตัวนี้ออกมานะคะ ดึงออกมาเลยเห็นไหมว่ามันจะค่อยๆขยับออกมา ค่อยๆขยับออกมา แล้วก็ยังไง แล้วก็สอดเข้าไปในจิมิเราได้เลยค่ะ สอดเข้าไปจนถึงระดับตรงนี้นะคะ ตรงอ่าตรงนี้เลยตรงปากทางนะคะ ตรงปากทางให้มันอยู่ตรงนี้ แล้วก็ผลักตรงนี้เข้าไปค่ะ ผลักเข้าไปเห็นไหมคะว่าจะอ่าเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วก็อันนี้ก็คือจะอยู่ในส่วนข้างในจิมมี่เราแล้วนะคะ แล้วก็ดึงออกมาเลยค่ะ ง่ายมากๆ แล้วก็ปล่อยตรงนี้ให้ให้ออกให้เอาไว้ข้างนอกนะคะ เผื่อว่าเราสิ้นสุดการใช้งานหลังจากที่เราไปว่ายน้ำขึ้นจากชายหาดขึ้นจากสระว่ายน้ำเราก็ดึงตรงนี้ออกมานะ หลังจากที่เราใส่ ตัวผ้าอนามัยแบบสอดเข้าไปแล้วนะคะ เราก็ปล่อยตรงเส้นด้ายตรงนี้ไว้นะคะอ่าเพื่อเวลาหลังจากที่เราขึ้นจากน้ำชายหาดน้ำทะเลหรือว่าไปปาร์ตี้เสร็จเรียบร้อยแล้วก็สามารถดึงตรงนี้ออกมาได้เลยค่ะ ก็สิ้นสุดการใช้งานนะคะ ส่วนตรงนี้เราก็ทิ้งได้เลยนะ เห็นไหมคะว่ามันสั้นเล็กกระทัดรัดใช้งานง่ายมากค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ปูก็ต้องลาทุกคนไปก่อนนะคะ อย่าลืมนะคะสาวๆหนุ่มๆก็ได้นะคะ อย่าลืมเตือนแฟนๆนะคะว่าเออฉันจะไปทะเลเราจะไปทะเลกันแล้ว อย่าลืมนะเผื่อวันแดงเดือดมาเยือนค่ะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามกันนะคะ สวัสดีค่ะ